ครับ จำได้ไหมครับผมเคย สอนวิธีการปลูกต้นมะพร้าว ต้นนี้ผมกับน้องทีมงานของผมนะฮะ ที่มาปลูกกันเมื่อตอนเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นี่เราถ่ายกันตอนเดือน พฤษภาคมปีนี้ก็นับเวลารวมก็เกือบเกือบปีนะประมาณสิบเอ็ดเดือนแล้วแหละ ต้นนี้ที่เราปลูกไปถ้าจำได้ก็เป็น อี พี แปดเนาะ ที่ที่เราปลูกกันลงไปเนี่ย สอนวิธีการปลูกณวันนี้ผ่านไปหนึ่งปีนะครับ สูงเท่าผมแล้ว นะประมาณเท่านี้ละสูงได้เมตรเมตรกว่าละ เรียกว่าอีกแป๊บหนึ่งก็จะสูงกว่าผมแล้ว หนึ่งปีผ่านมาเราเห็นอะไรไหมครับ ต้นงามสวยงามอย่างดี ก็ การปลูกมะพร้าวนะครับถ้าเราเอาใจใส่บำรุงรักษารดน้ำดูแลวัชพืชดูแลแมลงไม่ให้มารบกวนเราก็จะได้ต้นที่งามสวยงามต้นที่โตสวยงามแบบนี้ แล้วอยากจะดูว่าถ้าเห็นภาพข้างหลังนะครับที่เห็นไปเนี่ยผมเคย อัปเดตให้ดูว่าแปลงนี้เนี่ยตอนที่เรามาถ่ายนะตอนนั้นประมาณสัก เกือบเกือบปีได้ เมื่ออายุเขาปลูกได้เกือบเกือบปีนะนี่ผ่านมาอีกหนึ่งปีก็รวมเวลาตอนนี้ก็แปลงนี้ก็ มีอายุยังไม่เต็มสองปีนะ ใช้คำว่าประมาณสักเดือนสิงหา หรือกันยาของปีนี้ก็จะมีอายุครบสองปี แปลงนี้ก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบเดือนโดยประมาณยี่สิบเดือนแล้ว ก็เห็นต้นโตสวยงามใหญ่ เสมอขนาดนี้แล้วนี่เรามาอัปเดตแปลงนี้กันนะครับที่เราเคยถ่ายให้ดูเมื่อตอน อี พี แปด แล้วก็มีบางต้นก็มีจั่นบ้างแล้วเล็กน้อยนะครับก็เป็นการมาอัปเดตข้อมูลกัน อยากจะบอกว่าเออที่เราทำให้ดูถ่ายให้ดูเนี่ยเพื่อเป็นประสบการณ์ให้ทุกคนมาเรียนรู้ว่าในระยะปีหนึ่งเท่าไหร่สองปีมีการเจริญเติบโตยังไงก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตเพื่อเป็นประโยชน์เผื่อท่านจะเห็นว่าที่เราแนะนำเราอยากจะแนะนำด้วย ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนเอาไปทำต่อได้การปลูกมะพร้าวไม่ได้ยากเกินไปขอให้เอาใจใส่ดูแลตั้งใจรักษาอย่างจริงจังเนี่ย ก็จะเห็นภาพอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับก็วันนี้เป็นข้อมูลที่อยากให้อัปเดตนะครับต้นมะพร้าวต้นนี้ ผม ผมกับลูกน้องปลูกเมื่อประมาณสัก เกือบปีละ นี่ก็มาดูต้นนี้เกือบปีต้นที่อยู่ในแปลงก็จะประมาณเกือบสองปีสักยี่สิบเดือนยี่สิบเอ็ดเดือนละประมาณนี้ ก็ครับเป็นข้อมูลครับมา อัปเดตให้ดู ก็นี่เป็น ความภูมิใจที่เราทำให้ดูก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับก็อยากจะทำ อี พี ดีๆแนะนำเพื่อนเกษตรกรไปเรื่อยๆนะครับฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องทาง Channel โซเชียลต่างๆของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ